สวัสดีค่ะ Power Buy กูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวดิฉันวนิดา Power Buy โรบินสันซูรินค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้ามือถือ Android ตัวใหม่ เอ เจ็ดแปด ห้า จี นะคะ และที่ซีรีส์นี้เขาออกมานะคะ ตัวสีเครื่องเองจะมี สอง สีค่ะ จะเป็น Glowing Black และ Glowing Purple นะคะ คุณสมบัติของเครื่องตัว OPPO เอ เจ็ดแปด ห้า จี นี้นะคะ เราจะใช้ชิปนะคะประมวลผลเป็น Dimensity เจ็ดร้อย ประกบคู่มากับ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะรองรับฟีเจอร์เพิ่มแรม Extend RAM สูงสุดเลย สิบหก กิกะไบต์ค่ะ OPPO เอ เจ็ดแปด ห้า จี ตัวนี้นะคะ ยังรองรับการชาร์จไว Super VOOC นะ สามจุดสาม วัตต์ โดยใช้การชาร์จแบบ Type C ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะใช้เวลาแค่ หกสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ แบตเตอรี่มีขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์มีขนาดใหญ่และก็จุใจใช้งานได้ทั้งวันเลยค่ะ และตัวสำคัญที่สุภาพสตรีนะคะจะเยอะที่สุดจะเป็นกล้องหลักนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน กล้อง depth นะคะ สอง ล้านค่ะ จะเล่นเกมก็ลื่นไม่มีสะดุดลำโพงสเตอริโอคู่ เสียงกระหึ่มรอบทิศทางชนิดจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้กระจกกันรอยแบบ Panda Glass รองรับ refresh rate สูงสุดที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ พิเศษกว่านั้นอีก นอกจากนี้ตัวเครื่องยังทนน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ OPPO เอ เจ็ดแปด ห้า จี รุ่นนี้โดนใจบ้างหรือยังคะ สินค้าดี สเปคดี ราคาดี หาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Power Buy หน้าร้านทั่วประเทศ หรือจะช้อปผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Official หนึ่งสามสองสี่ กูรู Power Buy โปรแรงเดียวดี สุดคุ้ม สวัสดีค่ะ